สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดตัว <laughs> เพิ่มยอดผู้ติดตามของในตัวโปรไฟล์ ไอ จี เรากันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนก็จะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวท่านผู้ชมได้มาดูและทำตามผมกันได้เลยอ่ะก่อนอื่นเลยนะผมให้ท่านผู้ชมได้เข้ามาในตัวของเว็บไซต์ เค เอ็ม เค ที เอช กันก่อนเลยนะผมผมจะทิ้งลิงก์ตัวเว็บไซต์ไว้ให้ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามานะผมเพื่อให้ได้เข้ามาใช้งานและเข้ามาทำการตามผมกันได้เลยเนาะอ่ะแล้วก็ได้เข้ามากันได้แล้วผมที่ในตัวของเว็บไซต์ผมที่ในเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้ปรากฏลงชื่อแล้วก็สมัครสมาชิกผมสำหรับใครที่ได้เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกอาจจะไม่มีสมาชิกก็ให้ได้สามารถที่จะมากดสมัครสมาชิกที่อยู่ในตรงส่วนด้านนี้กันไปก่อนได้เลย อ่าแล้วก็พอได้กดคลิกเข้ามากันได้แล้วผมที่หน้าต่างก็สมัครสมาชิกนะครับผมเขาจะมีหน้าต่างขึ้นมาเป็นแบบนี้ให้กับท่านผู้ชมผมได้สามารถที่จะมาเลือกในการสมัครสมาชิกกันไปได้เขาจะมีหน้าต่างขึ้นมาเป็นแบบนี้นะผมให้สมัครแล้วก็สมัครผ่านบัญชี Google Gmail กันได้ด้วยหากว่าสะดวกอะไรยังไงก็ลองเข้ามาสมัครกันได้เลยนะครับผมหรือว่าถ้าหากมีบัญชีกันอยู่แล้วก็จะได้สามารถที่จะกดย้อนกลับมาแล้วก็ลงชื่อใช้งานผ่านบัญชีที่เคยได้สมัครกันไปได้เลย อ่ะแล้วหน้าต่างแรกของเว็บไซต์จะอยู่ตรงนี้กันเลยเนาะ อ่ะและก่อนอื่นเลยนะผมให้เราได้เข้ามานะผมที่ในตัวของเว็บไซต์นะของ เค เอ็ม จี ที เอช กันเนาะที่ในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขานะผมจะเป็นอย่างนี้กันเลยจะมีหมวดหมู่แล้วก็บริการให้กับท่านผู้ชมผมได้สามารถที่จะมาเลือกใช้งานแล้วก็เข้ามาทำการตามผมกันได้และแถมก็ยังจะมียอดเงินนะผมที่อยู่ในตรงหน้านี้นะผมให้ท่านผู้ชมได้สามารถที่จะมาดูนะผมเพื่อได้มาใช้งานหรือทำการในส่วนต่างๆตัวด้านนี้กันได้เนาะแล้วถ้าหากว่าใครที่เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกหรือเคยเข้ามาใช้งานแต่ยอดเงินก็อาจจะหมดกันไปหรือว่าไม่มียอดเงินนะผมก่อนที่จะมาใช้งานทำการอะไรเนาะก็ให้ท่านผู้ชมได้กดคลิกเข้ามาที่ตรงหน้านี้กันไปก่อนได้ครับที่หน้าต่างของการเติมเงิน อ่ะและพอได้กดคลิกเข้ามากันได้แล้วนะผมที่หน้าต่างของการเติมเงินที่ตรงส่วนด้านนี้เขาจะเป็นหน้าต่างขึ้นมาเป็นแบบนี้นะผมให้กับท่านผู้ชมได้สามารถที่จะเข้ามาเพิ่มมาเติมเงินกันได้และแถมหน้าต่างตรงส่วนด้านนี้นะผมยังสามารถที่จะเลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้ด้วยเพราะเขาจะมีช่องทางให้เราได้มาเลือกในการเติมเงินกันอยู่ห้าช่องทางหากท่านผู้ชมได้กดคลิกเข้ามากันแล้วสะดวกและรู้จักช่องทางไหนในการเติมเงินห้าช่องทางนี้สามารถที่จะมาเลือกกันได้นะผมแล้วก็ทำการเติมเงินกันไปได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยเลยหรือหากใครได้เข้ามาเติมเงินกันไปแล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วก็สามารถที่จะให้กดย้อนมาที่ส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันไปได้เลยนะผมแล้วกดย้อนกลับมากันได้เลย อ่ะและได้กดย้อนกลับมากันได้แล้วผมที่ในส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ทีนี้เราก็จะมาเลือกที่ตัวหมวดหมู่และก็บริการที่เราต้องการทำการกันได้เลยนะผมแต่ว่าก่อนอื่นเลยให้ท่านผู้ชมได้มาเลือกที่แพลตฟอร์มของ ไอ จี ท่านผู้ชมกันไปก่อนนะผมทีนี้ก็มาเลือกกันต่อที่ส่วนตัวหมวดหมู่หมวดหมู่จะเป็นการเพิ่มในวันนี้ก็คือการเพิ่มผู้ติดตามของ ไอ จี เนาะผมเราก็จะอยู่ตรงนี้เราก็เลือกกันไปเอ่อผมจะขอเลือกเป็นหมวดหมู่อันนี้ก็แล้วกันนะผมก็กดเลือกกันเลยอ่าพอท่านผู้ชมเลือกกันได้แล้วที่ในหมวดหมู่ที่ต้องการทีนี้ก็มาเลือกกันต่อที่ตัวบริการบริการเขาจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะผมผมจะขอเลือกบริการเป็นอันแรกนี้ก็แล้วกันนะผมให้กดกันได้เลยอ่าแล้วพอท่านผู้ชมได้เลือกกันได้แล้วที่ตัวหมวดหมู่และก็บริการทีนี้นะครับผมให้ท่านผู้ชมได้กดย้อนกลับมาผมที่ในตัวของโปรไฟล์ ไอ จี ของท่านผู้ชมนะผมเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์ อ่ะแล้วพอได้ลิงก์โปรไฟล์ ไอ จี กันมาได้แล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวางและพอได้วางลิงก์กันได้แล้วแบบนี้ทีนี้ก็ให้มาทำการใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มและพอได้ใส่ทางลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วทีนี้ก็ให้มาทำการสั่งซื้อที่ตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลย อ่ะแล้วก็พอได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วนะครับผมที่ในคำสั่งซื้อเขาจะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้กับท่านผู้ชมได้มาดูกันได้เป็นแบบนี้แล้วแถมในคำสั่งซื้อแล้วผมยังสามารถที่จะให้เช็คดูยอดออเดอร์สถานะกันได้เพียงแค่ได้กดคลิกเข้าไปที่ตรงด้านนี้หรือว่าจะกดเข้ามาที่หน้าต่างของประวัติการสั่งซื้อกันก็ได้นะผมแล้วเขาจะมีหน้าต่างขึ้นมาเป็นแบบนี้ให้กับท่านผู้ชมผมได้สามารถที่จะเข้ามาเพิ่มมาดูในส่วนของตัวออเดอร์หรือในการสั่งซื้อกันไปได้ง่ายๆเป็นแบบนี้กันเลยหรือว่าหากใครที่ได้เข้ามาใช้งานดูการสั่งซื้อกันไปแล้วผมในตัวตรงด้านนี้นะผมแล้วอาจจะมีคำสั่งซื้อขึ้นมาว่าเป็นการยกเลิกหรือว่าเกิดมีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงนะผมท่านผู้ชมก็สามารถที่ให้กดกลับมากันได้ผมที่ในตัวหน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะผมหรือว่าไม่ทันได้สั่งซื้อกันเลยแล้วในกำลังใช้งานกันอยู่ในตัวเว็บไซต์นะผมแล้วเว็บไซต์ก็เกิดมีปัญหาหรือเกิดข้องก็สามารถที่จะให้กดย้อนกลับมากันได้เหมือนกันนะผมที่ในส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์เนาะแล้วเขาก็จะมีหัวข้อการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้ในตัวเว็บไซต์ให้ท่านผู้ชมได้กดคลิกเข้าไปแล้วเขาจะมีขึ้นช่องทางก็เป็นแบบนี้ผมสองช่องทางให้กับท่านผู้ชมได้สามารถที่จะเลือกเพื่อให้มาได้ทำการแจ้งปัญหาหรือให้ติดต่อสอบถามปัญหากับแอดมินกันได้เนาะหากว่าเกิดปัญหาและเกิดข้อยังไงก็ลองเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยหรือถ้าหากได้เข้ามาใช้งานกันแล้วอาจจะไม่ได้มีปัญหาและเกิดขัดข้องได้ยังไงเลยเลยได้เข้ามาใช้งานทำตามปกติไปแล้วอาจจะอยากดูยอดกันก่อนซะมากกว่านะผมว่าในตัวโปรไฟล์ ไอ จี ยอดตอนนี้จะเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังหรือว่ายอดผู้ติดตามจะขึ้นมาหรือยังเนาะลองกดกลับมาดูกันได้ผมในตัวโปรไฟล์ผมว่าตอนนี้ยอดไลค์เอ้ยยอด ไอ จี จะขึ้นมาหรือยังเนาะอย่างผู้ติดตาม อาแล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่เราได้ทำการซื้อกันไปนะผมเราก็นั่งรอสักครู่เนาะอาตอนนี้นะผมยอดผู้ติดตามหรือว่ายอดฟอลของใน ไอ จี เราผมก็ได้กำลังการเพิ่มขึ้นมาขึ้นมาเป็นเจ็ดสิบเอ็ดกันแล้วนะผมก็จากเมื่อกี้ของเดิมกันเลยนะผมมีอยู่ที่สองหรือสามนี่แหละครับผมผมก็ไม่ได้จำเนาะแต่ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะผมก็เพิ่มขึ้นมาเกินครึ่งขึ้นมาแล้วนะผมก็ขาดเหลืออีกไม่เท่าไรเดี๋ยวจะเพิ่มขึ้นมาจนครบแล้วเนาะอะในการสั่งซื้อก็ง่ายๆแบบนี้กันเลยนะผมขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆเท่านี้เลยนะผมไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยเนาะ แล้วหากว่าสั่งซื้อกันไปแล้วผมนั่งรอสักครู่นะผมเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาให้กับเราหรือบางทีอาจจะมีขึ้นก็ต้องรอเวลาที่เขาได้กำหนดให้กับเราก่อนนะผมแล้วแล้วเดี๋ยวเขาค่อยขึ้นมาให้กับเราครบทันทีเนาะหรือบางทีอาจจะนั่งรอกันสักพักนะผมแล้วเขาอาจจะขึ้นมาสักจำนวนหนึ่งก่อนแล้วอีกที่เหลือก็ขึ้นมาสมทบเนาะจะขึ้นแบบไหนหรือว่ายังไงท่านผู้ชมก็คอยดูแล้วเราเช็คกันไปก่อนได้นะครับผมแต่ว่าหากว่ารอกันไปแล้วไม่ขึ้นมาสักทีเพราะอาจจะเกิดมีปัญหาหรือเกิดข้องท่านผู้ชมนะผมก็สามารถที่จะให้มาแจ้งหรือติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้หรือหากได้เข้ามาใช้งานกันแล้วนะผมไม่ได้มีปัญหาเกิดขัดข้องแล้วรู้สึกสนใจว่าอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เขาได้เข้ามาใช้งานก็ลองกดเข้ามาที่หน้าต่างตรงส่วนด้านนี้กันได้นะครับผมแล้วก็มาทำการคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงส่วนด้านนี้ไปทำเอ่อไปทำการส่งให้เพื่อนเพื่อให้เป็นการแนะนำเพื่อนกันก็ได้เนาะหรือหากใครใช้งานกันไปแล้วรู้สึกติดใจอยากจะกลับมาใช้งานเว็บไซต์กันอีกโดยที่ไม่ต้องเข้ามาในเว็บไซต์ให้ยุ่งยากในตัวเว็บไซต์เขายังมีเวอร์ชันเป็นแอปพลิเคชันให้กับท่านผู้ชมได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาทำการแจ้งเอ๊ยเพื่อไม่ใช่การแจ้งนะผมเพื่อให้มาทำการดาวน์โหลดเพื่อได้ไปใช้งานกันได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยเนาะแล้วสำหรับในวันนี้ผมไม่มีอะไรจะพูดมากแล้วนะผมยอดอ่าผู้ติดตามเราก็ขึ้นมาแล้ววันนี้พูดอะไรผิดไปหรือพูดเร็วเกินไปยังไงก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมกันด้วยผมแต่ถ้าหากท่านผู้ชมคนใดที่ดูกันแล้วก็เข้าใจในวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ